สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลวันหยุดสงกรานต์อย่างเป็นทางการแล้วนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่ากระแสข่าวสังคมไทยแล้วก็การเมืองนี้จะมีอะไรฮอตฮิตดุเดือดอีกหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองเดี๋ยวจะมาแถลงเรียนบอกให้ฟังครับท่านแล้วก็ไม่ทราบว่ามีประชาชนท่านใดได้กลับบ้านหรือว่าไม่ได้กลับบ้านหรือว่ากลับแล้วก็กลัวจะเอาเชื้ออะไรไปติดนั้นก็แถลงเรียนบอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับท่านผู้ชมพอดีว่าจะกดทำโพลแล้วก็ลืมโดยโควิดวันนี้เเพิ่มมา เก้าร้อยหกสิบห้า รายน้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนเชียงใหม่ยังคงสูงกว่ากทมและก็ล่าสุดแจ้งเข้ามาเลยตอนนี้ประจวบคีรีขันธ์พุ่งโอ้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านจากคลัสเตอร์การติดโควิดนี้ไม่ทราบว่าตัวเลขที่ยังไม่ถึงพันนี้เพราะว่าตรวจน้อยไปหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเอ่อตรวจน้อยโอกาสจะเจอก็น้อยแล้วส่วนชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้ออกมาซัดโบโบ้ครับท่านหรือว่าในเสกสถุน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสกสกลอะไรนั้นก็เล่นอิดบีโดยชูวิทย์ซัดโบโบ้เปลี่ยนนายกได้เพียงเศษกระดูกด้านมงคลกิจออกเลงออกลงปกป้องชูวิทย์หากถูกคดีจะใช้ตำแหน่งช่วยประกันในการท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ออกมาแฉเรื่องผับนั้นแล้วก็โบโบก็ได้บอกว่าแก่จนป่านนี้แล้วยัง ปล่อยให้เด็กมันถอนงอกอะไรแบบนี้นั้นนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้โอ้ไร้ราคาอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ใครที่กำลังคิดถึงเอปารีณาฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พลเอกประวิตรนั้นจะออกมาแจกขัน สองแสน ใบครั้งก่อนนั้นก็ไม่ทราบว่าท่านทั้งหลายกับผมนั้นจะไป ได้เจอกันที่ตามสะพานลอยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้อีกแล้วครับท่านเพราะว่าขันที่ว่านี้แต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามาโดยหลังจากที่โดนหยุดพักปฏิบัติหน้าที่การเป็นสสไปชั่วครู่ชั่วยามนั้นตอนนี้ก็ return กลับมาสร้างภาพอีกแล้วโดยเอปารีณาแจกขันปารีณาโพสโชว์หอบขันบิ๊กป้อม หนึ่งพัน ใบแจกชาวบ้านโดยใจความบางช่วงบางตอนบอกแค่ชาวบ้านเห็นปารีณานั้นก็วิ่งเข้ามาทักทายต่อแถวอะไรแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าขันที่ว่านั้นท่านอาจจะเอาไปใช้ในการตั้งขอทานให้ประชาชนใส่เงินหรือว่าจะไป ไว้ในห้องสุขาไว้ลาดอะไรสักอย่างนั้นก็ต้องจับตามองโดยเอแจกขันปารีณาโพสต์ Facebook สร้างภาพขณะที่ตนเองหอบขันบิ๊กป้อมหรือว่าขันประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ หนึ่งพัน ใบแจกชาวบ้านครับท่านโดยถ้าเกิดมาแจกแถวนี้นั้นผมก็จะต้องเดินไปบอกเอปารีณาว่ามึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้เองเผื่อว่าหน้าอาจจะได้ใช้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ก็ใกล้ขึ้นมาทุกทีแล้วแต่ใกล้ที่ว่านั้นใกล้จะหลุดจากการเป็นสสแล้วก็ใกล้ที่จะติดอะไรสักอย่างหรือเปล่าหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นไปแพ้คดีให้กับช่อพนิกาปมโพสต์หมิ่นประมาทคนนู้นคนนี้มั่วไปหมดนั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วนเปิดสภาใหม่ โอ้ยแล้วก็ประชาชนหลายนั่นก็บอกว่าทำไมทรงคล้ายเมนผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นนะโดยหนึ่งพฤษภาคมนี้สร้างนานแปดปีอ๋อเสียงบไป หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทใหญ่ที่สุดในโลกแต่ความเป็นประชาธิปไตยนั้นดูเหมือนจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ก็ ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านโดยขณะที่กำลังจะเปิดสภาอย่างยิ่งใหญ่นี้แต่ทางของ เชียงใหม่ มันก็จะมีความย้อนแย้งกันอยู่บ้างนะโดยตอนนี้แฮชแท็กรัฐบาลส้นตีนคนเชียร์ก็ส้นตีนพุ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ติดกันสองวันรวดแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเปิดรัฐสภาใหม่เต็มรูปแบบหนึ่งพฤษภาคมก่อสร้างนานแปดปีใช้มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนี่คือรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับท่านโดยใหญ่ที่สุดในโลกก็แบบนี้แต่ตอนแรกมองแม่มึงเอ้ยนึกว่าเมนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ ก็ทำให้ผมนั้นส่ง โอ้ตาลายไปเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนอีกฟากหนึ่งขัดแย้งกันเหลือเกินวอนผู้ใจบุญบริจาคโรงพยาบาลสนามเปิดรับเตียงคนไข้ของใช้น้ำดื่มนะครับท่านก็สร้างความแปลกประหลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวอีกด้านหนึ่งนั้นมีการเปิดจะโชว์สภาใหม่นะครับท่านผู้ชมโดยสภาที่ว่านี้เป็นสภาปรสิตหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นครับท่านมันไม่ดีส่วนตอนนี้ดาราติดโควิดเพียบครับทั้งแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กหรือว่าแจ๊สชวนชื่นบอลเชิญยิ้มนักคอมอะไรตอนนี้ติดไปหมดแล้วแล้วก็โอ้ยอีกหลายเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันโดยรอบนี้นั้นเป้าหมายที่โควิดมันจะเลือกเฉพาะเจาะจงนั้นรู้สึกว่าจะมาทางกลุ่มคนที่เป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ก็สร้างความประหวั่นพรั่นพรึงให้กับผมอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ย ไม่มีตังค์เมื่อวานยังภูมิใจอวดรัฐสภาใหญ่ที่สุดในโลกในขณะที่มันอยู่ในยุครัฐบาลที่แย่ที่สุดในโลกประเทศนี้สุดโลกแล้วครับโอ้สุดเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นทางทวิตเตอร์ได้ทำการ แท็กรัฐบาลส้นตีนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์มาหลายวันรวดสองวันรวดแล้วนะครับท่านผู้ชมอันดับบนสุดเลยนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยบอกว่ารัฐบาลส้นตีนคนเชียร์ก็ส้นตีนด้วยอ่ะอืม แล้วก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็ได้ออกมาอวยพรปีใหม่แต่ก็ไม่ทราบว่าพรที่พลเอกประยุทธ์ของผมนั้น ปีใหม่ไทยที่ออกมาบอกให้ประชาชนทั้งหลายนั้นตั้งการให้สูงขึ้นนั้นก็ไม่ทราบว่าจะเป็นเสนียดจันทานมาติดหัวกระบาลผมอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนั้นต้องข้ามไปก่อนแต่ที่แน่อดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งครับท่านโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนนี้ก็ได้อวยพรสงกรานต์บอกเศร้าใจรัฐฉีดวัคซีนช้านะครับท่านผู้ชมโดยแจ้งเข้ามาวันนี้นี่เลยโดยยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่โดนยึดอำนาจรัฐประหารไป ครั้งเมื่อปีห้าเจ็ดโดนนำโดยประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็พี่ชายนั้นก็โดนยึดอำนาจไปสมัยสนธิครับได้อวยพรวันสงกรานต์ขอให้คนไทยปลอดภัยไร้โรคกลับมามีรอยยิ้มได้โดยเร็วบอกเศร้าใจรัฐบาลบริหารจัดการล่าช้าประชาชนเข้าถึงวัคซีนต่ำนะครับท่านผู้ชม โดยต่ำที่ว่านี้ไม่ทราบว่าต่ำเรื่องโอ้ ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้ต่ำหรือว่ารัฐบาลนั้นเป็นตัวต่ำผมก็ไม่อาจจะบอกท่านได้ครับแต่ที่แน่ๆบอกได้คือได้รับพรจากยิ่งลักษณ์นั่นก็ดูเหมือนว่าป่าชายทั้งหลายนั้นจะรู้สึกดีใจกับที่ได้ของไอ้เบือกโตอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ไอ้โบโบโผล่เข้ามาที่หน้าจอผมอีกแล้วไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยโบเผยนายกเป็นห่วงประชาชนทุกลมหายใจเข้าออกวอนร่วมกัน ให้มึงรีบตายไปซะไอ้ไม่ใช่วอนร่วมกันป้องกันโควิด สิบเก้า อุ้ยโทษโทษเมื่อกี้ตามมันลายนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นหยุดไปเพราะว่าเออเกิดอาการใจสั่นระลุกระรัวเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็เออผื่นก็เช็คกันชิบหายวายปวดเลยตอนนี้แฮชแท็กว่ากูติดยังว่านั้นก็ได้กลับมาหาผมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อเช้าดูข่าวไปดูข่าวมาเอานักคอมก็ติดแล้ววิลลี่แม็กอินทอสก็ติดแล้วไม่ทราบว่าผมนี้จะมีโอกาสเสี่ยงหรือเปล่านั้นโดยถ้าผมติดโควิดนี้ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างได้ยากนะครับท่านผู้ชมในสมัยนี้นั้นเพราะผมแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยก็ต้องติดตามต่อไป โดยสายพันธุ์ใหม่ของ ไวรัสโคโรนาหรือว่าไอโควิดนี้ถ้าเกิดมาจากอังกฤษส่งเข้าประกวดนั้นความรุนแรงน้อยกว่าปกติเล็กน้อยแต่กระจายตัวได้เร็วกว่าเดิมกี่เท่าแล้ววะ หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มาที่มงคลกิจสักแป๊บโดยพร้อมช่วยเฮียชูเอาเลยเว้ยเต้โดดป้องชูวิทย์นายกสั่งเอาผิดแฉไทยคู่ฟ้าครับย้อนตัวเองคุมตำรวจไม่รับผิดชอบหรือก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมให้ประชาชนทั้งหลายได้เข้าใจกันโดยถึงขั้นมีวันนี้แล้วนะเนี่ยที่มงคลกิจออกมาซัดทางรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าไปหิวสิงหาแซนเอ้ยหิวแสงหาซีดหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่แน่ๆมงคลกิจครับท่านได้บอกว่าถ้าเกิดสมมุติชูวิทย์เป็นอะไรไปเนี่ย โดนดำเนินคดีก็จะใช้ตำแหน่งสสประกันตัวให้ก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหิวแสงกระหายแฟดหรือเปล่าหรือว่าทำออกมาจากใจจริงนั้นก็ไม่อาจทราบได้โดยแต่ที่ทราบแน่ๆอือ เอใส่เสื้อประวิตรเดินสายแจกขันบิ๊กป้อมแต่ขันที่ว่านั้นตอนนี้ไม่ขันแล้วใช่ไหมวะอ๋อหัวเราะขำขันนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเข้าใจผิดโวแค่เห็นปารีณาพี่น้องก็เดินมาขับไล่กันมากมายนะไอ้ไม่ใช่ พี่น้องก็เดินมารับกันใหญ่ครับท่านโอ้ยตาเป็นแบบนี้อีกแล้วเว้ยก็เป็นสิ่งที่ จะเรียกว่าสร้างภาพหรือเปล่าหรือว่าวาระสุดท้ายแห่งการเป็นสสของเธอใกล้จะเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนทั้งหลายนั้นแห่สรรเสริญอย่างชั่วนาตาปีไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยก็เป็นสิ่งที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีเหลือล้นหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคืออาการของคนติดโควิดรอบนี้นั้นอาจจะไม่มีไข้แต่ว่ามีผื่นคันเล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีน้ำมูกหรือบางคนก็ไม่แสดงอาการเลยนั้นแต่ที่แน่ๆแจ๊สชวนชื่นอาการติดโควิดนี้ไม่เหมือนบอลเชิญยิ้มกับนาคอมนะครับท่านโดยแจ๊สชวนชื่นเล่าอาการป่วยโควิด สิบเก้า สุดทรมานมีไข้หนาวสั่นหนักสุดเออต้องจากคนรักซึ่งก็คือแจงภรรยาของเขานั้นโดยแจ๊สก็ได้ออกมาบอกว่า ได้ทำการปิดแอร์แล้วก็ใส่เสื้อหนาวเอาผ้าอะไรมาโคดหัวไว้นะครับท่านผู้ชมห่มผ้าแล้วก็ปิดแอร์นั้นก็ส่งผลให้มันยังหนาวไปถึงกระดูกเลยผมก็หวนนึกไปถึงตอนที่ผมติดอะไรวะ แต่ว่าไม่ใช่โควิดนะครับท่านผู้ชมเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนั้นติดโรคฉี่หนูโออาการเดียวกันเลยแล้วก็มีการปวดเมื่อยอย่างหนักหน่วงของแจ๊สนี้ก็ต้องบอกโอ้แถลงเรียนบอกข้างต้นนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันส่วนชาวบ้านผวาโควิดปิดหมู่บ้านงดรับนักท่องเที่ยวไม่มีกำหนดวันเชื้อระบาดโอ้ก็ว่ากันไป จังหวัดไหนวะเนี่ยบ้านห้วยเฮียอ๋ออำเภอบางปะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนปิดแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวอืมแล้วก็ปิดหมู่บ้านไม่มีกำหนดวันโควิดระบาดจากภายนอกเข้าหมู่บ้านนะครับท่านผู้ชมโดยท่านทั้งหลายนั้นสงกรานต์ปีนี้ก็ตอนนี้อาจจะถึงบ้านแล้วสำหรับประชาชนที่กลับแล้วก็พวกที่ไม่กลับนั้นก็อาจจะนั่งดูผม อ่านข่าวแถลงเรียนอยู่นี้หรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้เพนกวินพริชชิวรัตน์แกนนำคณะราษฎรนั้นก็ได้ทำการอยู่ในเรือนจำมาเป็นเวลาเกือบหกสิบวันแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทำการอดอาหารเป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ไอ้ปาบูออกมาหาซีนโดยไอ้ปาบูโต้ณัฐวุฒิปราศัยในกิจกรรมรำลึกเหตุการณ์สลายการชุมนุมคนเสื้อแดงสิบเมษายนห้าสามรัฐบาลไม่ได้กลั่นแกล้งแกนนำม็อบยันผิดม หนึ่งหนึ่งสองชัดเจนขณะที่ณัฐวุฒิใส่เกลือปัดชูธงทำสงครามชุมนุมใหญ่ยันมาดีไม่แทรกแซงชุมนุมอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเป็นประโยคบอกเล่าจะลอยเข้าหูใครนั้นก็ไม่อาจทราบได้โดยป้าบูมันหวัง ที่จะหาซีน นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้ส่วนไอ้โบ้โง่ยันตายซัดธวัชชัยชัยธวัฒน์ตุลาธนก้าวไกล ฝี ยังรักษาหายได้แต่ที่น่าห่วงคือโรคมะเร็งร้ายในสมองนะครับท่านผู้ชมโดยโรคมะเร็งร้ายในสมองนั้นก็อาจที่จะมีครับท่านแต่ว่ามีที่ว่านั้นอาจจะเป็นของตัวมันเองหรือเปล่าโดย ทำการฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนอะไรทำนองนี้นั้นอย่างที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาแถลงเรียนบอกนั้นผมก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงก็โดนสวนไปอย่าง โดยชูวิทย์ก็ได้แนะให้พลเอกประยุทธ์นั้น เลือกไอ้ตัวดีๆมาหน่อยเพราะไอ้ตัวนี้มันห่วงแค่ชิ้นเนื้ออะไรสักอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้พูดเองอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวส่วนเปิดมาเจอประวิตรอีกประยุทธ์อีกแล้วนะประชาชนป้องกันตัวเองอ๋อเสี่ยงรวมกลุ่มดื่มสุราย้ำใช้บริการที่ไหนสแกนไทยชนะทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากไอเดียระดับสมองฟังชิปครับท่านโดยชิปที่ว่านี้ก็พยายามเตือนแล้วนะว่าอย่าไม่ให้มันหายอย่าไปให้มันหายสุดท้ายชิปหาย ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันอืมโดยอันนี้ก็จากบก.รายจุดส่งเข้ามาโดยประเทศนี้ทำบาปอะไรถึงได้ผู้นำบริหารแบบประยุทธ์บก.รายจุดโพสต์ผ่านมาหนึ่งปีรัฐบาลเพิ่งเปิดช่องวัคซีนเอาละเว้ยตอนนี้โดยไม่ได้ตาฝาดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมสุงงอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวโดยประเทศเราเป็นอะไรเนี่ยอดทนอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมปล่อยให้ประยุทธ์ออกมาบริหารแบบนี้ได้อย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากบก.รายจุดโดยผมก็ได้ออกมาแถลงเรียนบอกข้างต้นแต่อย่าง เออกูไม่เกี่ยวแต่อย่างไรนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวส่วนไอ้หอกหาซีนนี่ก็มาไม่เว้นไวไอ้โบโบสวนยิ่งลักษณ์หนีคดีเสพสุขเมืองนอกมองไม่เห็นรัฐบาลทำงานหนักโดยทำงานหนักที่ว่านั้นไม่ทราบว่าเออมันไปหามเสาหรือเปล่าเพราะว่ารักไม่ค่อยดีถ้าเกิดรักดีจะได้หามจั่วนั้นก็ไปที่ทุเรศสิ้นดีนะครับท่านผู้ชมแนะไปยังพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นว่าให้ระวังไว้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ได้ออกมาแถลงเรียนบอกแล้วว่าโอ้ย้ายฝั่งย้ายค่ายได้เนี่ยเพราะว่าแค่ชิ้นเศษเนื้อกระดูกนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความประหวั่นพรั่นพรึงอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวโดยชูวิทย์ ซัด แรมโบ้เปลี่ยนนายได้เพียงเศษกระดูกแฉอิทธิพลเบื้องหลังคิดสั้นขับครับท่านโดยก่อนหน้านี้ช่วงผู้ช่วยยามไอ้โบนี่ก็ได้ออกมาบอกว่าโอ้หมาจะเลียตูดไม่ถึงแล้วยังมาออกมาพูดอะไรบ้าๆบอๆคอแตกสำหรับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี้ก็ส่งผลให้ชูวิทย์ออกมาโต้ครับท่านโดยบอกว่าโอ้ยห่วงแค่เศษอาหาร หรือว่าต้องให้ฟังท่านทั้งแหลงห่วงรักษาสุขภาพลักเอ่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลและชื่อไทยคู่ฟ้าที่เอามาเปรียบเปยโดยมีริ้วล้อนายกชมผมว่าผมแก่จนผมงอกสุนัขเลียตูดไม่ถึงพูดไม่คิดไปทำให้นายกเสียหายผมต้องยอมรับและขอบคุณที่เอาไปเปรียบกับสุนัขเพราะตอนนั้นเป็นสุนัขที่มีเจ้านายเดียวไม่ได้เป็นสุนัขสองรางเปลี่ยนนายได้เพียงเศษกระดูกแล้วยอมเลียแข้งเลียขาใจเจ้านายอย่างน้อยที่ผมไปเห่าเพื่อประโยชน์ของเจ้าของบ้านประชาชนในช่วงนี้ดีกว่ามากัดกันเองครับอืมก็เป็นสิ่งที่ออกมานะครับท่านผู้ชมล้ำสุดๆเลยก็ไม่ทราบว่าไอ้โบโบนั้นมันจะละอายใจหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจใครไปวัดอ้อน้อยของอดีตพุทธอิสระซึ่งโดนจับศึกไปแล้วนั้นท่านก็จงไปตรวจโควิดไว้อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวถ้าเกิดใครไปโผล่วัดอ้อน้อยในวันที่หกที่ผ่านมานี้นั้นก็ความซวยอาจจะมาเยือนท่านได้ ก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรียบเรียงแถลงเรียงไขให้ประชาชนทั้งหลายได้เข้ากันก่อนเบื้องต้นครับท่านโดยเราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าโควิดจะทะลุพันเมื่อไหร่โดยติดอยู่เลขหลักเก้าร้อยนี่มาสองวันสามวันแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นโควิดมีอัตราเพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญครับท่านโดย เก้าร้อยหกสิบห้า รายส่วนเชียงใหม่ยังแซงกทม แล้วก็ที่พุ่งที่สุดก็คือประจวบคีรีขันธ์ครับท่านพุ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรายกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าผ่านเวลาไปกี่มากน้อยแล้วนั้นเดี๋ยวนานเกินไปเดี๋ยวประชาชนทั้งหลายจะเบื่อกันอีกก็ไม่ทราบว่าปีใหม่ปีนี้สงกรานต์นี้ท่านทั้งหลายนั้นจะไปได้เที่ยวไหนหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆผมยังต้องแหกปากคารากระซังอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรไม่ได้ค่อยได้ออกไปที่ไหนเลยก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นก่อนนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางวันนี้ข่าวไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อวานจิตตกนะครับท่านเลยส่งผลให้วันนี้เครื่องไม่ค่อยฟิตสตาร์ทไม่ค่อยติดเท่าไหร่จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน